วิธีหมักถ่านไบโอชาร์ด้วยจุลินทรีย์นะครับ ผมจะใช้จุลินทรีย์สองตัวนะครับ ที่สวนเนี่ยนะครับ จะหมักไว้เป็นปีๆเลยนะครับ ตัวแรกก็คือนะครับ อันนี้เป็นน้ำหมักปลา อ่านะครับ น้ำหมักปลาเนื่องจากที่นี่เป็นภาคเหนือเนาะนะครับ หาปลาทะเลยากนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาน้ำจืดนะครับ ก็ใช้ได้ ก็จะเป็นพวกปลานิลปลาทับทิมนะครับ ในตลาดเอามาหมักเป็นปีละนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ที่หาง่ายมากเลยนะครับ วัตถุดิบก็คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ ผมจะใช้นะครับสองตัวนะครับ เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็น้ำหมักปลานะครับ อัตราส่วนนะครับในการใส่นะครับ ผมจะใส่นะครับก็คือ อันนี้คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็คือครึ่งหนึ่งของขวด หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ใส่ ลงไปในกระบะเลยนะครับ มีมากใส่มากได้นะครับ อ่านะครับ น้ำหมักปลาครับ อ่ะนะครับ ก็ครึ่งขวดนะครับ อันนี้เป็นอัตราส่วนที่ ไม่ได้ตายตัวนะครับ เพื่อนๆมีมากก็สามารถใส่มากนะครับ มีน้อยก็ใส่น้อยได้ ไม่เป็นไรนะครับ ให้มีสารอาหารและก็จุลินทรีย์ ครบถ้วนเพียงพอนะครับ กับพืชนะครับ ส่วนน้ำนะครับ เราจะใส่ไปนะครับ อ่านะครับ สามถังนี่นะครับ นี่ก็ ประมาณ สิบห้า ลิตรนะครับ สามถังก็นะครับ ประมาณ ห้าสิบ ลิตร เดี๋ยวเราใส่กันเลยครับ วิธีการนะครับในการหมักนะครับ อ่า หนึ่งถึงสามคืนนะครับ จุดสังเกตก็คือให้เราสังเกตว่าน้ำเนี่ยเห็นไหมครับ น้ำเขาจะเป็นสีขุ่นเนาะ นะครับ ถ้าเกิดว่า หมักได้สมบูรณ์เนี่ยนะครับ น้ำเขาจะใสครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ถ่านไบโอชาเนี่ยเขาจะดูดซับ นะครับ เขาจะดูดซับ จุลินทรีย์นะครับ แล้วก็สารอาหารในน้ำหมักเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวเขาครับ เพราะว่า คุณสมบัติสำคัญเลยของถ่านไบโอชาคือเขาจะมีประจุลบที่ผิวเขาครับ อ่านะครับเขาก็จะตรึงนะครับธาตุอาหารตรึงไนโตรเจนนะครับ และนี่คือสิ่งสำคัญมากเลยที่เราต้องทำการชาร์จถ่านก่อน นะครับ การชาร์จถ่านก็คือการเพิ่มนะครับจุลินทรีย์และสารอาหาร นะครับ ให้กับพืชให้กับตัวถ่านก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เติมจุลินทรีย์เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เติมจุลินทรีย์ นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เติมจุลินทรีย์เราไม่เติมสารอาหารนะครับให้กับตัวถ่านก่อนนะครับ ประจุลบที่อยู่ตรงผิวของถ่านเนี่ยนะครับเขาก็จะดูดนะครับเขาก็จะดูดสารอาหารจาก รอบรอบรอบตัวเขาก็คือ จาก ปุ๋ยที่เราใส่ให้พืชนั่นเอง แล้วเขาก็จะตรึงไนโตรเจนนะครับเข้าไปไว้ในตัวเขา ถ่านก็จะดูด นะครับไนโตรเจนเนี่ยที่พืชต้องการเนี่ยไปใช้งานทำให้พืชเนี่ยขาดสารอาหารในช่วง เริ่มต้นครับของการใส่ถ่านไบโอชา อ่ะนะครับเราเลยต้องชาร์จก่อนครับ ให้เขามีสารอาหารก่อนแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราใส่เลยโดยตรงได้ไหมใส่ได้แต่ต้องใส่ในปริมาณที่ พอสมควรพอเหมาะนะครับไม่งั้นพืชจะขาดสารอาหารนะครับ อ่านี่ก็คือการ ใช้ถ่านไบโอชา อ่านะครับผมจะใส่น้ำประมาณห้าสิบลิตรนะครับเพื่อนๆนะครับก็คือ ยังไม่ต้องถึงครึ่งกระบะนะครับเราใส่ไปห้าสิบลิตรก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมอีกห้าสิบลิตรทีหลังครับหลังจากที่เราใส่ถ่านแล้วครับ มันก็จะง่ายครับ เราใส่น้ำไปห้าสิบลิตรแล้วนะครับก็คือสามถังอ่ะสามถังนี้นะครับเราก็สามารถตักถ่านใส่ได้เลยนะครับ ใส่ถ่านไปจน ให้เขาขึ้นมาเกือบครึ่งกระบะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำเข้าไปอีกอีกนิดนึงนะครับ เราใส่ถ่านนะครับก็เกือบเต็มนะครับให้ห่างจากขอบนะครับประมาณสิบเซน ประมาณสิบเซนนะครับแล้วเราก็ใส่น้ำไปให้เต็มครับให้เต็มเลยนะครับ แค่นี้นะครับก็วิธีการง่ายๆสุดท้ายนะครับ เราก็ สรุปก็คือการเพิ่มนะครับเพิ่มจุลินทรีย์เพิ่มสารอาหาร ให้กับพืชนะฮะ แล้วก็ เวลาในการหมักนะครับ หนึ่งถึงสาม คืน จุดสังเกตก็คือดูว่าถ้าน้ำใสก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ น้ำที่ เราใส่ไว้ในกระบะนะครับ ถ้าเกิดว่าใสแสดงว่า ตัวถ่านเนี่ยนะครับ ไบโอชาเนี่ยเขาดูดซับนะครับ ทั้งจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ทั้งน้ำหมักปลาหรือว่าน้ำหมักอื่นๆนะครับ ใช้ได้หมด นะครับ ที่เพื่อนๆมี นะครับ ในท้องถิ่นก็สามารถนำมาใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนน้ำใสเขาจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวติดตามดูนะครับ หลังจากที่ใส่น้ำนะครับ เกือบเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะตักน้ำให้ดูนะครับว่าสีของน้ำเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเขาจะ ขุ่นๆดำๆอย่างนี้เลย นะครับ หลังจากที่เราเริ่มหมักนะครับ เดี๋ยวนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ผมจะมาตักให้ดูนะครับว่าสีน้ำเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ วิธีการง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดว่า เราอยากรู้ว่าถ่านไบโอชาของเราเนี่ยพร้อมใช้หรือยังนะครับ ก็คือให้ดูว่าน้ำที่เราหมักเนี่ยใสหรือยัง ถ้าใสแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็ นะครับ หมักไว้ในที่ร่มนะฮะ ใต้ร่มไม้ได้นะครับ หรือมีสังกะสีผ้าใบอะไรปิดก็ยิ่งดีนะครับ พยายามให้เขาโดน โดนแดดน้อยที่สุดนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับ แต่ก็เอาไว้ที่แดดรำไรได้ครับ คลุมหรือไม่คลุมก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีดราม่านะครับ ก็คือ อันเนี้ยผมบริเวณเนี้ยมีโดนแดดบ้างช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวผมปิดไว้ดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดดูนะครับว่านะครับผ่านไปหนึ่งวันนะครับ สีน้ำจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ เราแช่ หมักนะครับ ถ่านไบโอชาเนี่ยด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็น้ำหมักปลานะครับ ผ่านไปหนึ่งคืน นะครับ ตอนนี้น้ำนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ น้ำใสแล้วนะครับ อ่านะครับ นี่ครับ คือคือน้ำนะครับก็จะเริ่มใส นะครับ อ่ะนี่นี่หนึ่งหนึ่งคืนเองนะครับ นะครับหนึ่งคืน แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อเพื่อความชัวร์นะครับ เราก็อาจจะ สามคืนก็ได้นะครับ หมักไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็สามารถที่จะตักนะครับ ออกมาตากแล้วก็เอาไป นะครับใช้งานได้เลยนะครับ ใครจะ <coughs> เอาไปตากก่อนนะครับ หรือนำไปใช้ก็ได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะตักนะครับเพื่อ นะครับ ตากผึ่งลดความชื้นให้แห้งนะครับ จะได้เก็บไว้ได้นานๆนะครับ ส่วนคนที่ต้องการนำไปใช้นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ตากกันครับ นะครับแบบนี้เราก็ ใส่น้ำหมักเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านชุดใหม่ได้เลยนะครับ แล้วเราก็หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนถึงสามคืนครับ ก็สามารถนำถ่านไบโอชาที่เราทำการชาร์จแล้วนะครับอ่านะครับ จะนำไปใช้เลยก็ได้ หรือว่าจะตากลดความชื้นก่อนก็ได้นะครับ ถ้าลดความชื้นแล้วเราก็สามารถเก็บไว้ได้นานครับ